เฮ้ยพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องมาถึงงูสิงพี่น้องอือเป็นไปได้จังไดนี่ เฮ้ยถึงงูสิงพี่น้อง เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เด้อ โอ้ สบายดีสวัสดีพี่น้อง วันนี้บาสันกับ มาหน้าคือเก่า อากาศก็หนาวดิมื้อนี้ พัดพกใหม่ใช่บ่ เช็ดอ่าอ่าอ่า สิมาลองย่ำ เล่นน้ำลองเบิ่งมื้อนี้ น้องชายเพิ่นมานำมื้อนี้ไปไปเบิ่งนำกันนะ เบิ่งมารับชมนำกัน คือเก่าล้างแรกก็ โบราณตัวนี้ ล้างสองโบราณ เบิ่งล้างสุดท้ายกันเลย หืม เฮ้ยพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องมาถึงงูสิงพี่น้อง เฮ้ย นี่งูสิงเฮ้ยเฮ้ยถึงงูสิงเสียไหม หามองตังก่อนก่อน มาคนเดียวไปสิเลยพี่น้องเอ้ย อึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย อ่า ได้ไหมเป็นน้องพี่น้อง อุ้ยถึงงูสิงเสย โอ้ยตัดข้อ ก็ถือว่างงได้นี่งงได้นี่ถึงงูสิงนี่งงได้นี่อุ้ยพูดเรื่องอะไรเลย อืมตายเลยนี่ ฮะตัว แห้วแห้วเหยียบพี่น้องปกติแห้วนี่มันลักษณะการเหยียบของแห้วนี่เพราะมันอาจจะถืองูสิงเลยพี่น้องก็คือชัดเลยข้ามไปง่ายๆเลย อันนี้มันถือได้จังไงเนี่ยงงอะไรเนี่ย เฮ้ยคือว่าเลยเนาะ คนมันหมานะพี่น้องเนาะ มันหมาน่ะ ปกติแห้วเหยียบมันต้องเป็นสัตว์มีขาพี่น้อง สัตว์มีขาเนี่ยที่สามารถถูกได้นี่มันถูกได้ยังไงนี่งงกันนี่นี่ ผูกพันเลยผูก ที่ว่าตัวนี้ก็ที่ว่า ไงเด้อพี่น้องเอ้ยว่าทำดำผ้าพี่น้อง คือทำดำมีดแล้วว่าดำมีดหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ถ้าถ้าเทียบทางเป้ของดำมีดนี่อาจจะทำว่าต้มนี่ที่ว่าสุดยอดเลยตัวนี้ก็ได้ ว่าโอเคแล้วถ้าต้มนี่ก็ได้ต้มซุปนี่ผูกรัดข้ออย่างดีเลยพี่น้อง ไม่งงเลยนี่ถูกได้จังไดนี่ ลักษณะเด้อพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวบาสันหางเหี่ยวเดี๋ยวบาสันที่ลองลองสาธิตเบิ่งเนาะว่ามันมันมาถูกได้จังไดเนาะลักษณะการหางเหี่ยวเลยกันลักษณะการที่ว่า งูมันมันลอยเข้ามาพี่น้องมันจะลอยเข้ามาประเภทใดมันถึงถูกรัดข้อแบบนี้ ฮะโก้ยเนาะ เพราะก็เคยเห็นพี่น้องตั้งแต่ใส่เหี่ยวมานี่ตั้งแต่เห็นเหี่ยวใส่มาตั้งแต่น้อย จนใหญ่นี่ก็เคยเห็นงูมาถูก งูงูปกติงูนี่ก็บอกถึงสิเป็นงูสิงก็บ่สามารถที่ถูกได้พี่น้องเลยเป็นงูปลางูตาแหนี่แต่ยังยังบ่เคยเห็นมันถูกพี่น้องเลยแต่ในงูสิงถูกเนี่ยแปลแข้งเลยพี่น้องเลย ฮ่าตัว ดีใจไรพี่น้องดีใจไร มันน่าเสือ ดูหนังเด้อเอาเด้อเดี๋ยวจี อันนี้กล้องให้เบิ่งก่อน เออ ตุ๊บ เอ้ย อู้ยาวเตยพี่น้องเลย ตุ๊บ ตามบทก่อน นี่ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เด้อ โอ้ ว่าหนึ่งนี่ยัง ว่าหนึ่งของของไอ้สันนี่บ่าวสันนี่ยังยังบ่สุดเลยนี่ อ้าวโธ่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ว่าหนึ่งยังบ่สุดเลยนี่ ว่าหนึ่งก็อีกรวมทั้งหางสุดนี่ ว่าหนึ่งก็อีกศอกพี่น้องศอกหนึ่งความยาวของงูตัวนี้ พี่น้องเอ้ยหมานพี่น้องหมานมื้อนี้หมานคักมื้อนี้ โอ้ยผู้หมานคักพี่น้องหมานคักพี่น้อง ตอนที่ลองสาธิตเบิ่งไง สมมุติว่าสมมุติว่างูพี่น้องเนาะงูนี่สมมุติเป็นงูนี่ ถ้ามันเลื้อยมาหรือฟังพุ่นหรือฟังพี่ก็เนาะพี่น้องเลื้อยมาแบบสิพี่น้องเนาะ เลื้อยเลื้อยมาแบบสิ แต่หัวหัวไปเต็งมันนี่พี่น้องทึบ เตือนบ่พี่น้อง มันเข้าแบบสิบ่ ประเภทแบบสิบ่จัก น้ำหนักของน้ำหนักตัวงูนี่พี่น้องเนาะ น้ำหนักตัวมันแล้วหัวมันมาเลื้อยคลานแบบสิพี่น้องเนาะ มามาหัวหัวงูก็เลยมา มาทับ บริเวณตรงไม้เหยียบพี่น้องเนาะ ปึ๊บ มันจะสามารถคล้องมาฉี่ว่าพี่น้องเป็นบ่ได้เนาะ โอ้เป็นบ่ได้อยู่เป็นบ่ได้อยู่พี่น้องนี่ สามารถคล้องได้บ่สิ นี่น้ำหนักตัวงูแล้ว ทำให้เสือกมันรัดเข้าไปบัดนี้ เวลางูมันดิ้น ดิ้นไปดิ้นมาพี่น้องเนาะมันก็จะมาพันมาเพื่อไปในพี่น้องเนาะ มาพันแบบนี้ พันแบบนี้พี่น้องเนาะดิ้นไปดิ้นมาเนาะงูเนาะทำให้มันรัด ให้เสือกรัดข้อกัน แน่นนี่พี่น้องเนาะ โอ้ เป็นบ่ได้เป็นบ่ได้ เพราะว่าฉันบ่เคยเห็นว่า ประเภทงูมามาถูกแห้วแห้วเหยียบไปในพี่น้องเนาะ ปกติจะเป็นสัตว์มีขาพี่น้องสัตว์สัตว์ขาสัตว์ปีกนี่พี่น้อง ตัวสัตว์ปีกมันมันมันจะมาแบบสี่พี่น้องมันจะมามาแบบนี้เวลามันมามันเดินมาพี่น้อง เดี๋ยวห่างไปทางก่อน ตึ๊บ จะใส่ไม้มาคัดมาคัดตรงไหล่พี่น้องแบบนี้เนาะ คันว่า คน บ้านเฮาเห็นเนาะพี่น้องก็ก็สิเคยเห็นแหวประเภทนี้พี่น้องเนาะถ้าหากว่าคนบ่แม่นคนบ้านเฮาพี่น้องอาจอาจจะยังบ่เข้าใจแบบ มันเป็นถูกได้จังได๋พี่น้องเนาะพวกสัตว์มีปีก สัตว์ขาพี่น้องเนาะ เพราะแห้วประเภทนี้ เราบ่สามารถอะไรเราเราบ่จำเป็นต้องหาเหยื่อมาล่อพี่น้อง เพราะพวกสัตว์มันก็ออกมาหาหากินอยู่แล้วพี่น้องออกมากินตามธรรมชาติของมันนะเพราะมันมามันเดินผ่านมาพี่น้องมันเห็นร่องน้ำแบบนี้หรือว่ามันเห็น ใกล้ๆกับแหล่งน้ำอาจจะมากินปลากินนั่นก็ได้พี่น้องพอมันเดินมามันก็จะเดินมาเป็นแบบนี้พี่น้อง ใส่ขามันเดินมาแบบนี้พี่น้อง จริงปะ ใส่ขามันเดินมาพี่น้องนี่ แต่มาเหยียบพี่น้องนี่หรือมาฟังนู่นก็ได้พี่น้อง เดินมามาเหยียบ มาเหยียบตรงตรงไม้ตรงไม้เหยียบพี่น้อง พอแห้วมันเป็นแห้วเหยียบพี่น้องเดินมาแบบนี้ ปึ๊บเหยียบปึ๊บ มันก็จะคล้องขามันพี่น้องนี่มันบ่สามารถไปได้พี่น้องนี่พลิกขาแบบสิ ถ้าหากว่าขั้นมันแข็งนี่มันจะมัน ขั้นมันจะประมาณนี้พี่น้อง น้ำหนักของตัวสัตว์มันก็จะดึงลงมาพี่น้อง มันก็บ่สามารถหลุดไปได้พี่น้องนอกจากจะเป็นหนูถ้าเป็นหนูนี่ มันจะหันหันหันหัวกลับมาคืนพี่น้องแล้วมากัดกัดสายได้พี่น้อง ถ้าเป็นหนูพุก แต่หนูตรงขาวกับถ้าตัวใหญ่หน่อยก็กัดได้พี่น้องถ้าคันบ่แข็งแต่ถ้าคันแข็งเนี่ยอาจจะอยู่พี่น้องพวกหนูพุกหนูตัวขาวก็ได้ คันแข็งนี่ โอเคพี่น้องโอเคมาสั้นกับซาที่ได้เบิ่งในพี่น้อง ว่าเป็นไปได้ที่สัตว์เลื้อยคลานผูกพี่น้อง นี่ว่าสัตว์ที่ห่างแห่ไว้พี่น้องมัน อืม